พุ่นก็ถือว่ามีบุญแล้วมาคือว่าได้กินพุ่นเฮาก็เรียน
สบายดีพี่น้องสบายดี FC พี่ป้านาอาที่หักแพงเบิดสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอนสบายดียามแรงๆพี่น้อง
อุ้มมาแม่ลูกหลานเอาขึ้น
แสงแดดอ่อนๆแล้วเว้นกินเว้นหนูน้อยได้อลูก
เอิ้นเอิ้นร้อนมาไหม
หนูน้อยมากินข้าวลูก
มากินข้าวละ
แม่กินมากินข้าวแม่
ไปขึ้นลูก
สบายดีป้าลุง
เจมี่กินข้าวเด้อ
เอาลูกขึ้นมา
ไอ้เจมี่
สบายดีป่าลุง
กินข้าวน้ำหนูหน่อยเด้อ
กินกินกินข้าวนำหนูหน่อยเด้อ
โดย
อันนี้เลยไอ้เจ้าหนูน้อย
สบายดีไอ้กล้องมาได้กินข้าว
เอาไอ้กล้อง
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีป่าลุง
เอาเรียนต่อ
นี่เหมือนไหน
เอามา
ตาโทษน้ำลายอยู่ดี
ออนไลน์
สบายดีป้าลุงเอ้ยกินข้าวน้ำกัดเด้อ
บิดมือดูโอ้ย
ไปเด้อ
กินไหมกล้อง
กินข้าวเด้อ
กล้องกินข้าวได้ไหมกล้อง
อย่ามาอีกพี่กิ
ตื่นไปบอกครับ
ว่าไปหันแล้วอย่ามาอีกเจ้าหน่ะเออ
ยง บ่ไล่ดอกแต่สด
อืมเออนางเฮียใหญ่เลย
ร้อยติบคำนะคนมาทางอย่าง
ติบข้าวขอบ่เอาได้ติบข้าวห่อน
เออตัวไหนกับเขาเย็นเอามา
เออไปหันแล้วแม่เอาเขาเอาเขามากินติบข้าวเย็น สบายดีพี่น้องไอ้กล้องขึ้นมาแม่ไอ้กล้องกินข้าวไอ้กล้องน้อยพี่มานั่งเฮียงเฮียงเอ้ยพี่มา
มามามากินข้าวหิมามาเฮียงกระมิน
ไม่ทำไม่
พี่มานั่งเฮียงงาพี่เด้อ
เอาเลยเขาเย็น
เอา
เราบ่อยากเอามักแตงให้น้องกล้องหน่อยลูกเอาให้น้องหน่อยลูกมา
บ่อยาก
เอาแตงให้น้อง
ปั่นน้องนะมักแตง
เว้ยเอา
เดี๋ยวแมงแค่แมงแก้วแมงดา
เดี๋ยวแมงดา
มันคืออันปลานิดน่ะละป่นเอามันแข็งหน่อย
เออ
ต้นกระแซบ
เอาเด้อพี่น้องมาเด้อ
พอทำแล้วปนสนาม
อืม
ครั้งแรกของปีพี่น้องครั้งแรกของปี
มันบ่หลาย
เอาหมวกนี้
ออมลูกหัวหนูน้อยกินยังลูกเจ้า
กินยังกินแก้วบ่
นี่ฮะก็เปิด ตอนเดียวตอนเดียว
ไม่ใช่
หนูน้อยเราจะกินออมลูกฮวกแล้ววะต้องไปจูบให้
กินบ่เลย
บ่เผ็ดดอก เพราะว่ามักพริกน้อยเดียว
อืม
เล็มเอามักพริกใช่
บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ด
ห้องแรงมาครับพริกร้อนจะได้จัง
บ่อยาก
กบหน่อยนะลูก
อืมหนูอยากกินกบหน่อย
เอากินยังแค่บาดเนี่ย
ใช้เอามากกบ
กบหน่อยนะต้นนี้หน่อยคนบ่อยากกิน
กินตัวใหญ่
อยากกินแต่ตัวใหญ่
เอา
ฝนตกพูนแล้ว
ให้ดวงยังไหวเด้อบนตก
พ่อเจมี่ยังเป็นเงี้ยงให้
ไปไปเล่นน้ำเบยมินไป
เจ้าบ่กินปะแม่น้อยเป็นตากล้องพี่น้อง
มาไหมกินใจมังดาน
เพิ่นบ่ทันอยากเพิ่นว่าสงสัยไปกินมาค่ำบ่
กินของคำนี่กับหนูน้อย
อืม
เอ๊ะลูกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อเอ๊ะเอ๊ะบ่
กินนอกงานเด้อ
ร้องเพลงบ่เลยนี่
เออคุยแจแมงดาพี่น้องแจแมงดาครั้งแรกปีนี้ก็ได้
บ่แม่นแก้วพระบิดาได้
อืมหอม
เออหนูน้อยบ่มากสีม่วงเนาะ
อืมมาที่ชดร้อนๆพี่น้องเอ้ยมันเย็นไว้ฮะ
เย็นก็ เอาไหนหมากอันนี้มันคมนะเลยดูเพิ่มมาไหม
แล้วเห็นเขาเจ้ากินเป็นแต่แซ่บ
กัด
แล้วไม่มันติดใจ
กัดใส่พวดๆโลด
เห็นปะ
เลยสาวกันยังคิด
กินข้าวหมกแตงเนาะ
อืม
หรือกับแจงมังดาเนาะ
อย่าระวังจักละเผาได้อ่อนๆข้อยเผามันบ่อ่อน
เอาเขาใจเย็นไปจ้ะเอาเขา
แล้วพอไฟแห้ง
เผาเผาให้ออม
กะเพราไฟอ่อน
เอาเอาตัวนั้น
อืม
ที่แรกมีป่า
น้องเบลร้อย
อืมแซ่บดีพี่น้อง
กินกับแก้วเข้ากันด้วย
อืม
เจ้าลี่ไผ
ที่ทางกล่องพุ่น
น้องกล้องมาแล้วแซ่บตัวได้ไหม
มันหูจักว่าเอื้อมีมาบ่เนาะมันทำกันมา
ไปกล้องนะ
อือ
มือเขาไปหาง่วนเพิ่นก็ถามอยู่
อือ
นี่มันไปใช้มันน่ะอืม
ถามแล้วก็เห็นเฮาน่ะ ว่าไหนไอ้เอื้อมินสิมาน่ะ
อืมจับจับ
น้ำจะเห็นหยังอยากมาเล่นน้ำลาว
แซ่บตัวได้ไหมไง
จับได้ไหม
แซ่บเบิดคุณแนว
อืม
ลูกหลาน มากินข้าวกินปลาน้ำเพิ่นมื้อนี้มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
กินข้าวก็แซ่บแล้วเนาะแม่บัดเนี้ย
อืมแซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ อันนี้ลูก
เด้อแนวนี่
หึ
ไปบ่เล่นนะ
เอาอีสานเอาข้าว
อืม
เอาข้าวให้บ่เอาน้ำลายก็บ่ใช่ปัญหาพี่น้องสด
ซาซอยกันซา
มันคือแน่เสือมึง
อืมพอกันจ้ะ
แตง
แตงมาลูกน้องลูกสาวคนมักแตง
อืมให้แม่ขอโทษขอโทษ
เริ่มแล้วพี่น้อง
เริ่มจอมป่วนละ
บ่ พ่อพาไปแล้ว
เป็นอยากได้หยังอะนะ
กินนมบ่อยากกินนมบ่ไปกินนม
มันมาทันจะกินเนาะมันกินแต่นมนะมันมากิน
ยิ้มแล้ว กินน้ำเลยก็ออกทั้งดัง
แล้วก็ซอยกินชอบพิมพ์หลายกลัวไม่ใช่อันทอดูดมันใช่แน่
ตอนนี้กินนมแล้วพี่น้องเนาะอะไรหมอจีบนเย็นออกแห้งที่ร้านน่ะมันเนาะ
อืมว่าอย่าเห็ดน้ำลายเด้อน้ำลายแล้วตั้งเอาไว้เพิ่นลืมบอกซะลืมบอกว่าตั้งเอาไว้ซะก่อน
มันเย็นออกแล้วรอบนึงเอามันเย็นแห้งหลายกว่านี้
มาเด้อกินข้าวนะกู
อืม จับไม่ต้องจับ
มาเด้อ
ขาวเด้อป้าหิวขาวแห้งหอมบไดเอิ้น
ร้อยมากินข้าวไหมบ่อยากบ่
พริกล้อพี่น้องอืมเอาแตงใช้มาเอาแตงอีก
เบิดได้บัดนี้
แม่นหั่นแหละ
เบิดได้
แซ่บแซ่บได้
เพิ่นไปปั่นเอเบลเพิ่น
หิวเข่าวพี่น้องเอ้ย
ก็ขี้เหาะสิฮ้อนอีกมื้อแลง
มันยังไงเลยเนาะ
ยังฮะ
เอาน้ำเย็นมาลูกไปไปแช่น้ำเย็นไว้แล้ว
แซ่บไปยัง
ยัง
ไปจะเอาเขาช่องพี่ก่อนใหญ่นะ
ขอไอ้นี่
เนาะ
แล้วอะไรเรียกภาษาตอนละไทยเราใช้ผู้เดียว
แต่ว่ามาเอาสองล้าน
แล้วเฉย
ฮะ
แล้วแล้วเราไทยผู้
ไปพูดเนาะ
ไวขนาด
โอ้
สี่มื้อบ่
ก็ไทยผู้เดียวเนาะนาวปลายหนึ่งเจ็ดเตอร์เท่าไหร่
กินข้าวแล้วลูกกินข้าวเด้อ
มาเด้อ
อ่ะเดี๋ยว
กินข้าวมา
ปลาเล่าหน้าไทยหุดแล้ว
หึ
เล่าหน้าไทยหุดแล้ว
อุดร
สปอร์ตอาจจะเอารถไทยมาจอดไว้
ไม่มามันคงเด้เริ่มบกแล้วนะมึง
ไปแล้วแล้ว ลูกพี่มอนไปน้องบ่าวเคยปลอม เขามาลินบ้าน
น้องเบลนะ
ยังใช้ไพ่ผัดเงินเราไปบริบอกเราสักหึอย่าให้นะโอ้มาตีไป
ยายไปครับ
เอาบ่ทั่วลูกหึอย่าให้เว่าน้ำ
อยากให้หยอกมาก
อืมอื้อหือ
มือหนักเลย
มักหยอกเลยพี่น้องเอ้ยอืมอืม
คันยืนนะตบหัว ไปตบต่ำนะ
อืมโอ้ยมามานั่งตักเรามาอืมมานั่งตักเขามา
ไปบ่
เอ้าหัวกล้องมาอยู่ผู้
เอาแม่นติ
ไป
คือว่าเล่นน้ำกันบ่แม่นติ
ไปเลย
ผู้อยู่กงตะกบเมื่อเด้อห้ามเด้อ
ไปตอนไหน
แมนกินผู้เดียว
เมื่อเด้อ
ไปยังว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวมีลงมากินหมักใส่กบเด้อ
อืม
เมื่อเด้อมื้ออื่นยังมาเล่นใหม่
อืม
อุ้ยมาออกนะ
มันบอกข้ามหมูมาจังเข้ามา
อืม
ครับ
อืมผักอันนี้พี่น้องเห็นกับถั่วกับแตง
เพิ่งบ่ได้อยากสิปลูกหน่อไม้
เอ้ายับขึ้นเลยเลยได้ป่ะนี่
ล้างความเนี่ย
วันอาทิตย์จังปลูก
ล้างความ
มื่นได้มัน
ล่ม
เออแล้วมันถิดเนาะ
ล่มอืมงานล่มใช่อืมบ่กินเนาะงานนั่นนั่น
เอาทั่วไหม
เอาเลยเอาเลยอืมอืมลองครับก็
อื้อหือ
หึบ่ได้บ่เอา เจ้ากัดแล้วก็บ่เอา
ก็แล้วไปอยากให้หมู่มา
กินน้ำเลย
หวกหยังหวกกบบ่
มา
ลูกก็หมู่
แนวเพิ่นอยากไหม
หวกกบหวกเขียดจะนา
ให้มันกิน
อืม
แมงนางงำเหนียว
มันเนาะ
นี่นะว่าบ้านเจ้าเอิ้นเหนียวนะ
มันกะลี
มันจะ
อืม
บ้านเขาเอิ้นไม้จริตถ้าแมงนางงำบ้านเจ้านะบ้านเขาเอิ้นเหนียว
ดีด
เออห้องบ่คือกันเนาะ
เออบ่คือกัน อืมก็แซ่บแซ่บแซ่บอืมแซ่บ
โอ้สดมาพริกล้อก่อน
อืมแซ่บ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 
อื้อหือ
อ่ะโดนแล้ว
คือรถไหนแล้วรถเพิ่นน่ะ
รถนายบ่มีขาย
บ่ว่าเขาเหยียบเน้นไปมันก็บ่ออกดอกเขาต้องปล่อยนะตีนเลอะคัดนะตีนนะท่านจ๊ะ
แหวนเบิดบ่อยากบอก
ได้ ขัดเบิดฮ้อนพี่น้องเอ้ยการฮ้อนยำแรง
มันบ่สุกเลยละสามารถอันนี้
อืม
สุกบ่คัก
บ่สุก
เลือดดาวนี่มันมันเป็นแน่ๆนะ
บางคนก็
หวยแล้วอะแต่มัน
ทวีตนะ
อย่าลงลงให้ดอยหลังลง
อะไร
ไปตีลังกาไปเราเป็นเลย
หมดแล้ว
อืม
นั่งอยู่อันหนึ่งเลย
เรือหนึ่งหายไปแล้ว
อ่าซื่อๆ
แม่บอก
ก็แม่นั่นแหละ
อันสุดท้ายลูกเอาลูก
อ้าย
หายจะเอานะ
นี่หมากนี่คือ
จะเอาไปให้น้องเบลอยู่นำอยู่ติ
หายหายหาย
เห็นบ่
โดย
อืมกล้ามาคือ
แม่เบลพี่ยังไปสอน
โอ้ล้างอีกแล้ว
หึเขายังไปสอนบอก
อืม
อ่านเนาะ
ต้องก็ไปเอามาเอาหยัง
จับไปไปเปิดน้ำล้างอีก
อุ้ยยาวจัง
เขาก็ไปสอนเนาะ
ไอ้คน
ทำ
ผม
อืมปลาลุงปลาลุงเมืองนั้นลูกกินแล้ว
อ๋อ กินมักสไลด์ก็เป็นกินมิ
ไป
เก่งครับลูกหึ
มันจะไปกินน้ำน้ำพ่อมัน
หาลูกกันไป
กินข้าว
เอาเด้อ
โอ้
สายจวด
สายจวดแล้วเห็นหน้าปีกายนี่บ่
สายจวดสายจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินบ่นำอย่าท้อคันบ่กินแล้วบ่ท้อ
นะครับ
บ่อยากเล่น
อยากเล่น
อยากอาบเองใครให้ใครให้จะให้อาบ
อืม
ลำลาแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขสุขคนที่ติดตามถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ถึกใจก็อย่าลืมกดแชร์พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้สำบายดี
สบายดี
อาเจ